แล้วก็บางช่วงบางตอนก็บอกไม่ไปไม่ไปอะไรอย่างนี้นะฮะนี่
เส ข้าได้กลับมาอีกแล้ว
บรรดาเพื่อนนะบรรดาญาติพี่น้องนะครับเขาก็บอกครับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยไม่ใช่เสียงของคุณกบครับ
ข้าได้กลับมาจากยุคดึกดำบรรพ์แล้ว ข้าชื่อว่าเนสเซียครับคอยเข้าไปแล้ว
เขาก็เลยพยายามจะอุ้มร่างเนี่ยไปที่ห้องพระ
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านอยู่กับผมรพินวันนี้เราก็จะมาเล่น
แต่เขาก็ไม่ยอมครับค่อนข้างทุลักทุเล ท่านผู้ชมดูชายที่ใส่เสื้อทหารดีๆนะครับ
เกม Hungry Shark นะครับตอนนี้
จนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่งที่มีวิชาก็คือชายชุดทหารนะครับเห็นท่าไม่ดีก็สวดมนต์แล้วก็เป่าพลั่วเข้าไปที่หัวพลั่วพลั่วพลั่วแบบนี้ฮะ
เราจะมาเล่น เนสซีกันนะครับเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ความสามารถพิเศษเขาเราคอยดูครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ
แล้วก็เอาน้ำมนต์ให้พี่กบนะดื่มแกก็ร้องครวญครางขาชักกระตุกขึ้นมานะครับสักพักเหมือนจะหายเหมือนจะคลายลงไปนี่
เราท่านผู้ชมดูสามารถขึ้นบนบกได้ครับ นี่
นะ
เป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกครับ
คราวนี้คลายเป็นเสียงตัวเองแล้วบอกว่าช่วยกูด้วย ตอนแรกเพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปวัดแต่ว่ามันดึกดื่นแล้ว
นี่งำงำงำ อ้าว
จะไปยังไงอะวัดถูกไหมครับ
นั่นมัน player นี่
ชายชุดทหารที่มีน่าจะมีวิชาอาคมก็เลยถามว่าไปทำอะไรกันมาเนี่ยนะ
กูเผลอกินไปแล้วอ่ะ งำงำ
เพื่อนคนอื่นก็บอกว่าเมื่อคืนนะพากันไปพิสูจน์กันมาไปลองของว่าอย่างนั้นเถอะอาถรรพ์บ้าน7 ศพครับแต่ก่อนจะกลับมาเนี่ยได้ทำการขอขมาแล้วชายชุดทหารที่มีคาถาอาคมนะครับนะก็พยายามพูดกับ
เฮ้ยท่านผู้ชมนั่นมัน player ผมจะไม่กินแล้วกัน แล้วผมจะโชว์ความสามารถพิเศษ ต่อหน้า player ให้ดูดีกว่านะครับ
คุณกบนะครับว่าผีเข้า แน่นอนอะไรแบบนี้ครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะไปทำบุญให้เหมือนพูดกับผีอะไรแบบนี้
ยังเปลี่ยนยังไม่ได้นี่หว่า แล้วผมต้องโอ้โห
แล้วก็บอกว่าอย่าไปทำอะไรเขาเลยร่างกายคนคนนี้เขาไม่แข็งแรงนะครับและหลังจากนั้นชายชุดทหารก็สวดบทสวดมนต์เป่า
นี่ได้ละสีฟ้าละ มาให้ดู player ดูนะ player
สักพัก
ฟาบ
ผีออกจากร่าง ชมภาพเหตุการณ์ครับ
เฮ้ย ลองชมดูดิกูวาร์ปมันได้ไงเนี่ย ไกลมาก เฮ้ยนี่ไง ตอนนี้ถือว่าโคตรโหดเลยนะ ยังโหดอะตัวเนี้ย เฮ้ยท่านผู้ชมเนสซี่เหมือนกันครับวันนี้เนสซี่เลื่อยเป็นงูเลยเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนงูนะเนี่ยดูดูเฮ้ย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  ลีลาเล็บดีมากเนสซี่ ตัวนี้นี่น่าเล่นนะเนี่ย เฮ้ย งามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นึกว่ากลัวเหรอฮะ
พอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นวันนี้คุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับคุณกบคนนี้ค่ะ
ผมจำค่าเนสซี่นะ นี่เฮ้ยเรือดำน้ำ
ชายที่คล้ายถูกผีเข้าในคลิปนี้นะคะเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้วันอาทิตย์เขากับทีมงานไปถ่ายรายการเพจหนึ่งนะบ้านอาถรรพ์เลข 7 ล่ำลือกันค่ะเรื่องของความเฮี้ยนเพราะอะไรรู้ไหม
นี่แน่เรือดำน้ำเหรอ แกมาได้ยังไง งำ เฮ้ยท่านผู้ชมนี่มันตัวอะไรอ่ะ อ๋อปลาแซลมอน กูบอกเฮ้ยตัวนี่ตัวอะไร
บ้านอะเลขที่ 7หน้าต่างก็7 บันไดก็7 ห้องโถงน้ำ7 ใบและมีคนเคยเสียชีวิตอยู่ในบ้านทั้งจากการถูกฆาตกรรมเสียชีวิตตามอายุขัยรวม7ศพ
กูงงเลยกูพูดอะไรไว้วะ เนส ซี เนสซี
นี่อาถรรพ์เลข7 นะคะพอกลับมาถึงบ้านเอารู้สึกผิดปกติหงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย
เนส ซี เน
ก็เลยรีบไปเก็บตัวอยู่ในห้องมืดคนเดียวค่ะ
สซี เนสซ
ทั้งๆที่ไม่เคยีเป็นแบบนี้เลยนะคะ
กูอยู่ไหนอ่ะ
ภรรยาก็ผิดสังเกตก็เลยพิมพ์ไปบอกทีมงานรายการให้ช่วยกันมาถ่ายไลฟ์ที่บ้านแห่งหนึ่งให้มาช่วยกันดู
กูอยู่ไหนวะ
ตอนที่น้องๆในทีมมาถึงเนี่ยจำเหตุการณ์ได้บ้างไม่ได้บ้างรู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวเองอธิบายไม่ถูกว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อยู่แถวนี้เหรอ
ตอนแรกยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเกิดอะไรจนกระทั่งมีแฟนรายการมาทักว่าเฮ้ย
อ๋อ
เป็นเพราะตอนที่ไปถ่ายที่บ้านอาถรรพ์ 7ศพนี้หรือเปล่า
ผม ทะลุ
ซึ่งตัวเขาเองก็ไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยคุ้มครองแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
เนี่ยค่ะส่วนตัวเคยเจอเหตุการณ์ที่หาคำตอบไม่ได้แบบนี้บ่อยเคยถูกดูตอนน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพหยุดหายใจไปเลยหลังฟื้นนะคะ
อย่า บอ ดูดูดู เฮ้ย
และมีสัมผัสที่ 6 สามารถรับรู้เรื่องลี้ลับได้ง่าย
อ้าว
ๆ แต่ไม่เคยถึงขั้นมาเข้าสิงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะฟังเขาพูดเลยค่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยเอามาอยู่ในรังปู
มันเหมือนแบบ ภาพหลุดอะ มันอยู่ดีมันเหมือนหลุดไปเลยมันจะไม่รู้แล้ว
เฮ้ย
แต่บางทีก็จะรู้นะบางทีก็รู้บ้าง ไม่รู้บ้างบางทีแบบ
What the fuck
อะไรวะ
เราวาร์ปเข้ามาได้เลย
แล้ว มันอะไรวะแล้วตอนหลังแบบ
ท่านผู้ชมแม่งโคตรเทพอ่ะ
เริ่มแล้ว มันจะเริ่มแบบ
เนสซีกูยอมรับแล้วว่ามึงโคตรเทพเลย
ไม่เอารู้สึกความรู้สึก เราก็จะไม่เอาเหมือนกันมันไม่รู้เราเป็นอะไร
ดูดิเฮ้ย แล้ววาร์ปเข้ามาคือ
เขาก็จะต่อต้านอะไรเงี้ยมั้งผม
ปูหายเว้ย
มีลูกเพจเขาติดเขา
ถาม
What is this
มาคุยกับผมเขาบอกพี่จริงๆมันไม่
เอ็งไม่บอก
ว่าเราเก่งมาก
น่าจะเป็นเรื่องแบบนี้นะถึงจะเข้ามา
บอกพวกอย่างนี้ บอกใครจะซื้อไม้ซื้อหน้าต่างให้ไปที่บ้าน
ที่นี่ได้อะไรเงี้ย ผมบอกพี่ผมไปทุกที่ผมขอเข้ามาหมดนะ
เราโคตรเก่งเลยว่ะท่านผู้ชม แล้วปราบปูได้นี่เห็นไหม
ทุกทีไปถึงปุ๊บผมขอเข้ามาก่อนทีมงานขอเข้ามาผมขอเข้ามาพอเสร็จ
What
ซื้อหน้าต่างซื้อกระดานอะไร
ผมก็ขอเข้ามา
เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยเนสซี
แล้วผมก็บอกว่า เนี่ยผมบอกว่าถ้าเผื่อสิ่งอะไรที่
นี่แหละครับ
ตอนนั้นว่าไง
ผมทำไม่ถูก
ถึงเป็น
จะไป
ต้องขอเข้ามาด้วยนะครับปกปักรักษาผมด้วยนะเขาบอกนั่นไง้คำนี้แหละ
ฉายาเนสซีครับ ไอ้ชิบหายแล ว ชิบชิบชิบ
เหมือนไปเจอเขา
ชิบหายแล้ว
ทีมงานที่ไปถ่ายทำรายการที่บ้านหลังนี้เขาบอกว่าพี่
ชิบหายแล้ว
มีวิญญาณอยู่เต็มบ้านไปหมดเลยครับ
หน้าต่างประตูอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้ว
ทั้งเสียงคนแก่นะครับทั้งเสียงไม้เท้าเสียงเตะหน้าต่างนะฮะเสียงคนพูดนะในห้องพัก้ก็ได้ยินเสียงไม้เท้าด้วยพอไปดูไม่มีใครเลย
จ้าจ้า ปุ ง เฮ้ยไอ้เนสซี่เนสซี่
และที่หนักกว่านั้นก็คือมีทีมงานเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยส่งคาถาเบิกเนตรน้องใต้วางขาเนี่ยทรุดลงไปเลย
มาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อน ไอ้เนสซี่มี 3ตัวเชียว
เขาก็เลยเชื่อนะครับว่าบ้านหลังนี้มันมีอาถรรพ์ลองฟังทีมงานดู
นี่นะนี่นะ
ครับ
จริงมาดิมาให้ทันนะ
พอเขาฟุบไปแล้วเขาก็ทรุดไปเลย
โง่
เขาน่าจะเห็นแต่เขาไม่ได้บอกไว้ว่าเห็นอะไร
กูเข้ามาอีกแล้ว กูไม่เข้าใจว่าทำไมกูต้องเข้ามาตลอด
ไม่ได้เล่าให้ฟังเลย
เวลา
หนูจะหลังจากนั้นหนูก็
เนี่ย ยิ้มออกมาด้วย
เองไม่อยู่เลย
ตอนนั้นหนูก็เป็นลมเหมือนกันเพราะเป็นพอ
งำงำ
ทีมงานคนนั้นล้มไป
วาย
สักพักหนูเดินคนเดียว
กี่กระป๋อง
วายงงเลยด
เดินคนเดียวหนูก็ทรุดไปเลยก็ไม่รู้สึกตัวเลย
ิ มันงงท่านผู้ชมมันงง
เล่าค่ะเล่าแต่มี
แต่ไงมันก็ชุบชุบนี่นะ
เล่าเจอหมด ตอนหลังจากลงมาเขาก็พาขึ้นไปขอ
ฮะ
มันก็กลัวผมอยู่ดีอ่ะ
ขมา เขาบอกเขาอยู่รอบๆตัวเราแหละ
งำงำงำ
เราถามเขาไงว่าเขามีใช่ไหม
งำ
อยู่รอบๆตัวเราแหละเขาพาขอขมา
ว้า
ค่ะอยู่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลดีกว่าค่ะความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่ใครเชื่อใครไม่เชื่อ
เสียใจด้วยนะไอ้น้องชาย มาดิมาดิครับมาให้ทันนะ
มันมีอยู่สอง
มาให้ทันนะ
ประเภท
มาให้ทันนะ
แต่สำหรับเราไป
พี่จูไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องนี่แน่จุก
เรารู้ คือ เราอยู่ในเหตุการณ์
วันนี้คุณกบและก็ทีมงานทุกคนนะครับไปทำบุญถวายสังฆทานนะครับเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้กับทุกดวงวิญญาณ
จุก จุกครับจังหวะนี้ผมจุกนะครับแหม โอ้ยชิบชิบ เผามันดี
จริงๆบ้านอาถรรพ์เลข7นี่
ทำไม
นี่แน่
ทีมข่าวเองเคยไปพิสูจน์มาแล้วนะอาจารย์บอกไม่เพียงแค่คนอื่นที่บ้าน
ไหนตัวนั้นอยู่ไหน ไปก่อนนะพี่ชาย
กุ้งมีเขาไม่กินแล้ว
ในบ้านหลังนี้จะพบเจอนะลูกหลานบ้านหลังนี้ก็เจอนะคุณผู้ชมอย่างเช่นมีคนหนึ่งชื่อคุณปอนอ่ะ
จะทำอะไรก็ทำเถอะ ไม่ได้กินเราจะกินเย็นทีเดียวเลย
เป็นหลานเหลนของบ้านหลังนี้เคยเจอความเฮี้ยนถึงขั้นต้องขนหัวลูกมาแล้วนะ
ไปหามาก็ 5
เมื่อ
ฮะ
โมงแล้ว
แค่กลางวันแสกๆนะถัดจากบ้านไปเพียงประมาณสัก 40-50 เมตรเนี่ย
อือ อ๋ออยู่นี่
มันมีต้นไทรใหญ่ที่ชาวบ้านเคยเจอเงาดำๆอ่ะเหมือน
ฮะ
นะ
กับคนเคยเห็นมีคนนั่งห้อยขา
ทำไมเข้ามาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ย
คนรู้ว่า ตายตั้ง7 ศพ 8 ศพเข้าไปอยู่ได้บ้าน
อ่ะเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ
ครับ
กูไม่อยู่วันนี้
คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องจริงกันบ้างค่ะกับโปรโมชั่นสุดช็อกนะคะสำหรับแฟนๆอาบาโลนคอลลาเจนวันนี้จัดหนักจัดเต็มค่ะให้ส่วนลดสูงจริงๆค่ะกับอาบาโลนคอลลาเจนสูตรเก่ายังเก๋าอยู่นะคะหรือว่าคอลลาเจนพี่วิลลี่ที่หลายๆคนคิดถึงวันนี้จัดเต็ม300เซตเท่านั้นค่ะกับโปรโมชั่นซื้ออาบาโลนคอลลาเจน 7 กระปุก 700,000 มิลลิกรัมค่ะในราคายกเซตปกติ
เอาเนสซี ทำไมเนสซีมันเป็นงี้วะ ตัวปัญหานี่หว่า โอ้ผมกินหมดแล้ว งำ เฮ้ยทำไมแบบไอตัวนี้ทำไมมันวาร์ปไป ร่างปูอย่างเดียวเลยวะโอ๊ ยตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ
11,550 บาทแต่ไม่ต้องจ่ายราคานี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นให้ส่วนลดไปมากกว่า
อีกแล้วกูเจอบั๊กอีกแล้ว
80% ลดกันไป 9,000 กว่าบาทหารเฉลี่ยตกกระปุกละ 200 กว่าบาทเท่านั้นถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะโทรมาสั่งซื้อกันที่
เฮ้ยอะไรเนี่ยมึงยิงอะไรเนี่ย
1781 Line @rsmall Facebook rsmall Official ช่องทีซื้อเข้าตรงราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มค่ะค่ะ
ผมอยากวาร์ปอีกอะ วาร์ปตรงที่มันไม่มีไอตัวนั้นอะ
มันจะให้หมากินอยู่
ต้องโทรเข้ามาที่ 1781 นะคะคือเซต
เดี๋ยวซื้อ
โอ
อาบาโลนคอลลาเจน
ใหม่
้
7 กระปุกเราให้มีแบบเนี้ย4วันสุดท้ายแค่นั้นจริงๆซื้อจาก RS Mall มั่นใจได้เลย
พุจู
บอยใคร
ค่ะว่าเป็นของแท้มีเลขอย.
ปุ๊บ อีกแล้วเหรอ
สามารถเอาไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของอย.ได้มีสัญลักษณ์ GMP เลขที่
เดี๋ยวท่านผู้ชม
เขาวิ่งไปได้นี่รถ
มั่นใจในผลลัพธ์นะคะ
ไม่เข้าออก
ใช่แล้ว
แม้กระทั่งคนดังอย่างคุณวิลลี่แมคอินทอชก็มั่นใจเลือกใช้ไปดูแลสุขภาพข้อเข่าค่ะทุกวันนี้แข็งแรงนะคะสุขภาพผิวพรรณผมเล็บแข็งแรงย้อนวัยได้อีกตั้งหลายปีชงทานง่ายจริงๆค่ะในน้ำเปล่า
เรานะ กำลังจะโปรอยู่เลยอะ ทำไมมันชอบกลับมาที่เก่าวะเนี่ย
ก็ได้หรือว่าเอาไปใส่เครื่องดื่มไปใส่ในอาหารที่คุณชื่นชอบไม่ทำให้เสียรสชาตินะคะดูดซึมก็ง่ายเห็นผลจริงค่ะแฟนคลับอาบาโลซื้อแล้วซื้ออีกนะคะ
เล่นเนสซี่อ่ะมันไม่ค่อยเก่งเลย ไม่น่าซื้อเลย โอ้โห
อร่อยสดชื่นประโยชน์ครบอยากให้คุณผู้ชมลองดูค่ะค่ะก็คือยอดขายอันดับหนึ่งของ RS Mall ดังนั้นนะคะคุณผู้ชมคะ 4วันสุดท้ายแล้วนะคะกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม 300 เซต
มองว่าคงตัวมันจะไม่ดีตัวเดียว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้าง
อาบาโลนคอลลาเจนสูตรเก่ายังเก๋าอยู่7 กระปุก 700,000มิลลิกรัมทั้งเซตเนี้ยราคา
กูค้าง กูค้างนี่ไง อะไร ชิบ อีกแล้ว
1,990 บาทเท่านั้นนะคะรีบโทรมาสั่งซื้อกันที่
คุยมาอีกแล้ว เออไกลอยู่
1781 Line @rsmall Facebook RS Mall Official กันเลยค่ะ
โอ้ยทุกคนออกซิเจน เฮ้ยตัวนี้
ครับจบข่าวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับลาไปเลยนะฮะ
มันคือ อ้าว
คุณพระคุ้มครองทุกท่านสวัสดีครับ
เฮ้ยทุกคนวาร์ปกัน อ้าว งั้นลาก่อนนะเพื่อน เราจะมาอีกที่แล้วโอ้โหที่นี้อยากเจอมาก โอ้ my
หลับพูดเลยกลางวันไม่ได้นอน
งำงำ อ่า อร่อยอร่อยมากๆครับพี่น้อง
และของรางวัลมากมาย
พื้นที่โฆษณาเฮ้ยมันคุ้นๆนะพี่ พี่ไม่มีลูวิโตน มีแต่ลูกนะ โอเคกูเชื่อแล้วว่ามึงโคตรเทพ เฮ้ย ผักกาด
ท้องไม่ต้องไปทาไม่เอาสีงั้น
ตัวนี้ต้องมีบอสปะเนี่ย
ที่ที่เงียบ
มีบอสปะเนี่ย
ว่าดี
อยากเจอบอสอ่ะเฮ้ย
สามารถ
ทำไมปลากระเบนมันจิ๋วจัง
นกกระเต็นหัว
อีกโลกหนึ่งทำไมมันตัวใหญ่จุง
เอาตัวลงไปแช่น้ำ
เนอะท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าแปลกไหมปลากระเบนอีกโลกหนึ่งเนี่ยมันบอกว่า
มันบินออกจากกิ่งไม้ โฉบลงที่ผิวน้ำ
มันตัวใหญ่ อีกทำไมโลกนี้มันตัวเล็กวะ
แล้วบินกลับไปที่กิ่งไม้เดิม
ท่านผู้ชมผมอยากลองอีกอะ
มันชอบกินแมลง
เพราะฉะนั้นอะ
ร่องน้ำที่เย็น
อะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยคุยหมู
จึงเหมาะกับการอาบน้ำมากกว่าล่าเหยื่อ
ว่าใครไปบ้างไม่ได้นะหึงเมียตายเลย เมียใครจะไปรู้จริงเอาไป
นกจาบปีกอ่อนอกเหลืองยังได้ประโยชน์จาก
ตังไปส่ง
ชิบ
แหล่งน้ำนี้
วาบ
มันบินลงมาที่แอ่ง
วิวปั๊บปั๊บ
กระโดดไปข้างหน้าแล้วยื่นตัวจุ่มน้ำ
ปิ้วปูปีเกอร์ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนี้มันเป็นภูเขาไฟเหรอ
การอาบน้ำเป็นส่วนสำคัญในการบำรุงขน
ใช่ เฮ้ย ปากกาดเชื่อม คนตอนนี้ภูเขาไฟจะปะทุนะครับ
รถอยู่เปล่า
มันจุ่มตัวลงน้ำแล้วสะบัดขน
ทุกตัวเลย
มัน
งำ
รถวิ่งไม่ได้
ทำให้ขนเปียกช่วยชำระสิ่งสกปรก
งำ
และทำให้มันจัดขนได้ง่ายขึ้น
ผมอยากเจอ player
มันจุ่มตัวแล้วกระพือปีกขึ้นลง
อีกทีไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วท่านผู้ชมต้องกินมันนี่ไง นี่ไงเราต้องกิน player นะเพื่อจะได้
จะลด
พลังนะงำงำ
ที่ร่องน้ำตัดผ่านผืน
เอาละ
แหมคนอื่นน่ะบอกถามเป็นไงวันนี้ได้ดีไหม
กินกิน
เราวิ่งสู้เขาไม่ได้หรอก
มันจะทำกิจวัตรที่ดู
เขาแจกเบอร์โทรศัพท์กันเป็น
ทุกคนคาเค้นคาเค้น
เพียงแค่ 3 เดือนที่มีมรสุมเท่านั้น
ร้อยๆเบอร์ ช่างเขาเหอะ ไอ้เหี้ยมึง
ในช่วงเวลา
งำ
แสดงมึงอิจฉาเขาดูพูดก็รู้
สั้นๆมันมีภารกิจสร้างรังที่ต้องทำด้วย
งำกินให้หมดครับ จังหวะนี้โอ้โห จังหวะนี้ผมไม่รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรผมจะกินให้หมด ข่าคือเนสซีที่จะกิน
ไม่ได้ไปแจกหรออ๋อนั่นตัวแจก
เฮ้ยท่านผู้ชมดู
ใช้เวลาหลายชั่วโมง
ชอ
ตัวเมีย
ฟับ
ออกแบบ
บ
และทำรังจากหญ้าและเศษไม้ยาวๆของต้น
ู
ไป
ปาล์ม
ก็ครับ
ในขณะที่ตัวเมีย
ผมโคตรเก่งอ่ะ
ผู้ผสมพันธุ์
ไม่อยากจะโม้
ดูจากตำแหน่งรัง
อะไร
การออกแบบ
อืม
และความสะดวกสบาย
นกกระจาบทองตัวเมียบินออกจากรัง แล้วบินกลับมาเกาะที่ปากรัง
งอเป็นไงล่ะอ้าว เนสซ
จากนั้นบินกลับไปที่กิ่งีไม้
ของชอน
และกลับมาเกาะที่รังพร้อมกับตัวผู้
โดยปกติตัวผู้จะสร้างรังทรงกลมมากถึง 8รัง
เป็นไง อ่ะสถานีไม่มีปลาด้วย
อย่างไรก็ตามพวกมันจะใช้กิ่งต้นไม้ที่เล็กที่สุดที่ยื่นออกไปใน
อีเหี้ย
ฮะ
น้ำเพื่อให้ห่างไกลจากนักล่า
กูเกลียดมึงเนสซี่
กิ้งก่าตัวสีเขียวเกาะอยู่บนต้นไม้
ไอ เนสซี่ ไอ้ทุกคนไอ้ตัวนี้มันยังไม่ไปไหนกันเนี่ย
พีทนกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทุกคนว้าฟาบ มาอีกแล้ว
จ้องมองไปมา
อะไรวะเนี่ยเอ้ย อ้าว อุ้ย
ไป
โอ้ยท่านผู้ชม
ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้
อ้าว กูยังไม่ได้เข้าไปเลย
เหยียดตัวเกาะกิ่งไม้ แล้วจ้องมอง
อ้าว โอ้ วันนี้กูจะเดินแต่ปูอ่ะเนี่ย
ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
ปูกูไม่ต้องกิน
และกอเกี่ยวได้ดีช่วยให้มันข้าม
อันนี้กูไม่สู้ปู จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
ทั้งช่วยควบคุมอุณหภูมิ
โอ้โห
แสดงถึงอำนาจของตัวผู้
ไปให้กินข้างนอกเลยนะเข้ามาอีกแล้วบ้าง
งำงำงำ
ไปเกลือกอะไรมาเหม็นชิบหาย
งำกินให้หมดท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราต้องกินครับ อย่านะท่านผู้ชมอย่าหลงกลเจ้าพวกนี้นะครับ
มันเลื่อนขาโน้มกิ่งไม้ลงมา
เหม็นน่าดูเลย
ไม่งั้นเราจะบินได้เฮ้อไปไหนคุณเนสเซ
ไอ้เจ้านายเกลือกอะไรเข้ามาไม่ได้นั่นน่ะ แล้วมาติด
นี่
โต๊ะติดอะไรเลยกู
โอเคทุกคนก็ 3 นาที
เหม็นไม่ได้อยู่ไอ้หาเหม็นยิบหาย
ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ตาจ้องมองไปมา
ไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะเป็นไงมั่งก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ เน้นนะครับ คลิปนี้ก็มี
ชุดพฤติกรรมที่ซับซ้อนของมันจะพร้อมทำงาน
ไปกินไกลๆเลยเดี๋ยวมาตั้งป้ายเนี้ยเหม็นตายหา
มันจ้องมองพึ่งที่บินอยู่ตรงหน้ามัน
โอเคบ๊ายบาย